ค่ะชื่ออุศนีกิรติพงษ์ธรรมค่ะ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดหลวงนะคะ ก็ได้มาร่วมอยู่ในจุดด่านของภูกระแตนะคะ ของตำบลวัดหลวงนะคะ เป็นจุด อำนวยความสะดวกนะคะ ให้ประชาชนที่เดินทางนะคะ ทุกๆช่วงเทศกาลค่ะ ไม่ว่าจะสงกรานต์หรือปีใหม่นะคะ แล้วก็ ช่วงออกพรรษาอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะมาดูแลในส่วนของ เรื่องอุบัติเหตุนะคะและก็การปฐมพยาบาล แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ผู้ที่เดินทางไปมานะคะ แล้วก็เป็นจุดพักนะคะ จุดพัก สำหรับการเดินทาง ช่วงโควิดนะคะ ปีนี้นะคะก็ รู้สึกว่าบางตานะคะรถสัญจรไปมานะคะ ก็เป็นช่วงที่ ระลอกใหม่แล้วนะคะ ที่มีการระบาดก็อยากให้ทุกคนนะคะ DMHTT นะคะ ก็ในส่วนของพื้นที่นะคะ ก็ให้อสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองต่างๆนะคะ ตามงานเทศกาลตามงานศพงานแต่งนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ที่ชาวบ้านยังต้องถือประเพณีอยู่นะคะ ก็ยังต้อง ดูแลให้บริการ แล้วก็ช่วงนี้ก็มีคนเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ 5-6 จังหวัดนะคะ ก็ให้กักตัว 14 วันนะคะ แล้วก็ให้อสมช่วยสแกนวัดไข้ทุกวันนะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยจากโควิดด้วย แล้วก็ปลอดภัยจากอุบัติเหตุด้วยนะคะ ให้อุบัติเหตุของเมืองไทยเราเป็นศูนย์นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ